คำถามถัดไป จาก YouTube ดร.ซากิร ไนค์ถ้าอัลลอฮ์ทรงรู้อนาคตและรู้ว่าเราจะทำอะไรและถ้าชีวิตนั้นคือการทดสอบเช่นนั้นแล้วทำไมมันจึงถือว่าเป็นการทดสอบเนื่องจากว่าพระองค์นั้นทรงรู้ผลที่จะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ ที่ว่าถ้าอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ในสิ่งเร้นลับพระองค์นั้นทรงรอบรู้ถึงอนาคต และถ้าหากว่าชีวิตนี้คือการทดสอบและอัลลอฮ์ก็รู้เป็นอย่างดีว่าคุณจะสอบผ่านหรือไม่ดังนั้นแล้วถ้าอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าคุณจะสอบผ่านหรือไม่อย่างนั้นแล้วการทดสอบจะมีประโยชน์อะไร คุณผู้ชายครับชีวิตคือการทดสอบไม่ใช่สำหรับอัลลอฮ์นะครับแต่ชีวิตมันคือบททดสอบสำหรับคุณครับ ชีวิตคือบททดสอบสำหรับผม อัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้ในกุรอานซูเราะห์มุลก์บทที่67องค์การที่2
อัลลซีคลักัลมอตวะลฮยาตะ
พระผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็นเพื่อจะทดสอบพวกเจ้าว่าผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่งดังนั้นแล้วการทดสอบมีไว้สำหรับเราครับไม่ใช่อัลลอฮ์ เพียงเพราะอัลลอฮ์ทรงรู้ผลที่จะเกิดขึ้น บททดสอบไม่ได้มีไว้เพื่ออัลลอฮ์นะครับแต่บททดสอบนั้นสำหรับคุณและผมดังนั้นแล้วเมื่อเรากำลังอยู่ในบททดสอบอยู่เราไม่รู้ว่าเราจะสอบผ่านหรือไม่ เราไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆของอัลลอฮ์ไปได้ตลอดหรือไม่ดังนั้นแล้วการทดสอบนี้มันมีไว้สำหรับเราครับ ลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่า ถ้า นักเรียนคนหนึ่งเข้าห้องสอบ และยังไม่ทันจะได้สอบเลยครูก็กล่าวว่าครูจะให้เธอสอบตกก็แล้วกันนักเรียนคนนั้นก็จะคัดค้าน ดังนั้นแล้วลองคิดดูก็แล้วกันนะครับว่าถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้เราได้มาผ่านบททดสอบบนโลกนี้กันและถ้าอัลลอฮ์ได้ให้คุณเข้าสวรรค์ไปโดยตรงเลยคุณก็จะดีใจโอเคอัลลอฮ์ให้ผมได้เข้าสวรรค์ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าอัลลอฮ์ได้ให้คุณเข้านรกล่ะครับ คุณก็จะคัดค้านว่าทำไมท่านจึงให้ฉันเข้านรกเลยฉันทำอะไรผิดไปอย่างนั้นหรืออัลลอฮ์ก็จะบอกว่าข้ารู้ว่าถ้าข้าให้เจ้ามามีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเจ้าก็จะทำบาปแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำบาปอะไรเลยนะครับอัลลอฮ์ก็จะพูดว่าข้ามีความรู้ในสิ่งเร้นลับถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุณจะยอมรับไหมครับคุณก็จะตอบว่าไม่ในกุรอานอัลลอฮ์ได้กล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่า แม้แต่กุฟาร์จะไม่คัดค้านต่อความยุติธรรมของอัลลอฮ์ในวันแห่งการตัดสินแต่พวกเขาจะกล่าวเพียงว่าได้โปรดให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่ามันสายไปแล้วนั่นก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ในการทดสอบดังกล่าวนี้อยู่ในวันแห่งการตัดสินนั้น ในอาคิเราะห์ อวัยวะต่างๆของเราจะเป็นพยานให้กับเราตาของเราจะเป็นพยานให้กับเราหูของเราจะเป็นพยานให้กับเรามือของเราจะเป็นพยานให้กับเราดังนั้นแล้วในวันแห่งการตัดสินนั้นเมื่อเราได้ใช้ชีวิตนี้และเมื่อเราได้ตายลงและเมื่อเราได้ถูกฟื้นขึ้นจากความตายจะไม่มีใครคัดค้านต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ดังนั้นแล้วอัลลอฮ์นั้นไม่ได้กำลังถูกทดสอบอยู่แต่เราเองต่างหากที่กำลังถูกทดสอบอยู่อัลลอฮ์นั้นรอบรู้ในสิ่งเร้นลับ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานว่าเมื่อคนคนหนึ่งได้เกิดขึ้นมาดออิเราะห์การงานของเขาได้ถูกแขวนติดไว้ที่คอของเขาอัลลอฮ์ทรงรอบรู้อัลลอฮ์รอบรู้ในสิ่งเร้นลับแต่ว่าการทดสอบนั้นไม่ได้มีไว้เพื่ออัลลอฮ์แต่มีไว้สำหรับเรา ว่าเรานั้นจะเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮ์หรือไม่ ดังนั้นแล้วเพียงเพราะอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ผลที่จะออกมาแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการทดสอบนั้นจะไม่เกิดประโยชน์อะไรการทดสอบนั้นมีไว้สำหรับเราและถ้าหากเราผ่านการทดสอบไปได้ถ้าเราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราปฏิบัติตามกุรอานและหะดีษที่เชื่อถือได้เราก็จะไปสวรรค์อินชาอัลลอฮ์แล้วก็มีระดับต่างๆในสวรรค์มีสวรรค์แล้วก็มีสวรรค์ฟิรดาสสวรรค์ชั้นฟิรดาสอันอาลาดังนั้นแล้วทั้งหมดเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำได้ดีแค่ไหนคุณก็จะได้รับรางวัลตอบแทนไปตามนั้นถ้าคุณสอบตกคุณก็จะเป็นนรก ดังนั้นแล้วบททดสอบนั้นมีไว้สำหรับมนุษย์และประการต่อมาก็คือถ้าคุณได้อ่านกุรอานดูหลายที่ด้วยกันเลยอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าเราได้กล่าวกับทูตสวรรค์ว่าให้ก้มกราบทั้งหมดนั้นก็ได้ก้มกราบยกเว้นอิบลิส อิบลิสนั้นเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งจากนั้นอัลลอฮ์ก็ได้ลงโทษมันแต่อิบลิสนั้นก็ได้ขอต่ออัลลอฮ์ซึ่งได้มีกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่าได้โปรดประวิงเวลาให้ข้าพระองค์ด้วยประวิงเวลานั้นหมายถึงล่าช้าเวลาการลงโทษออกไปและถ้าพระองค์ได้ประวิงเวลาให้ข้าพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็จะทำให้บ่าวของพระองค์นั้นหลงผิดอย่างแน่นอนอัลลอฮ์จึงตอบกลับไปว่าผู้ใดก็ตามที่เป็นบ่าวของข้าเจ้านั้นจะไม่มีทางทำให้เขาหลงผิดได้แต่ผู้ที่ไม่ใช่บ่าวของข้านั้นเจ้าก็จะทำให้เขาหลงผิดได้ดังนั้นแล้วอิบลิส ซึ่งก็คือชัยฏอน ซึ่งก็เป็นยิน มันได้ท้าทายอัลลอฮ์ได้กล่าวว่าข้าพระองค์นั้นจะทำให้เขาหลงผิดซึ่งอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่าเจ้านั้นจะไม่มีวันทำให้บ่าวของข้าหลงผิดได้ผู้ที่อยู่บนเตาฮีดอย่างแท้จริงผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาของข้าเจ้าจะมีวันทำได้ส่วนผู้ที่ไม่ศรัทธาต่อข้านั้นเจ้าก็จะทำให้เขาหลงผิดได้ซึ่งนั่นมันคือ สิ่งที่ชัยฏอนได้ท้าทายแม้กระทั่งกับอัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแน่นอนเลยว่า พระองค์นั้นทรงมีอำนาจอย่างเป็นที่สุด ดังนั้นแล้วบททดสอบนั้นโดยหลักการแล้วมีไว้สำหรับเราเพื่อที่จะได้รู้ว่าเรานั้นเป็นผู้ที่กระทำดีหรือไม่แม้แต่ชัยฏอนก็ยังได้ท้าทายต่ออัลลอฮ์และเราก็รู้กันว่าชัยฏอนนั้นจะพ่ายแพ้ในที่สุดแต่ว่าสิ่งหลักก็คืออัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์มุลก์บทที่67องค์การที่2
الذي خلق الموت والحياة.
พระผู้ทรงให้มีความตายและให้มีความเป็นผู้ใดบ้างในหมู่พวกเจ้าที่มีผลงานดียิ่งดังนั้นแล้วการทดสอบนี้มีไว้สำหรับเราไม่ใช่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าเราได้รับบททดสอบนี้เอาไว้แล้วมันก็จะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเรานั้นสอบผ่านหรือไม่ซึ่งก็โดยปริยายว่าเราจะไม่สามารถคัดค้านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการตัดสินถ้าพระองค์นั้นให้เราต้องตกนรกว่าทำไมพระองค์จึงต้องให้เราตกนรกด้วยหวังว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ